สวัสดีค่ะ ชื่อสตางค์นะคะ วันนี้มาเรียนขับรถค่ะ มือใหม่หัดขับค่ะ ยังขับทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ
ทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจผิวขาวหรือว่าอยากผิวขาวใสนะคะ ทักมาหาตังได้นะคะ เดี๋ยวใครอยากผิวขาวใสนะคะ สามารถทักมาหาตังได้นะคะ เดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเฟซเดี๋ยวให้แปะลิงก์ไว้ข้างบนนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม
เดี๋ยวดูรอบแรกนะครับ ผมให้ดูสดๆนะ ตัง เคยทำโจทย์นี้ยัง ไม่เคยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมให้ดูกันสดๆเลยนะครับว่า จากเดิมตังทำมาทุกหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ขับวนใช่ไหมตัง
ใช่ค่ะ
ขับวนขับอะไรพวงมาลัยไฟลงไฟเลี้ยวรู้หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะถามอีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเทปนี้ก่อนว่าถอยหลังจริงได้ไหมนะครับ จากเดิมที่ถอยมาแล้วนะ ถอยธรรมดาไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ถอยรายละเอียด เราดูพร้อมกันทั่วประเทศครับ อ่า อันนี้อย่าไปซีเรียสกับน้องนะครับ เพราะว่าใหม่จริงเราจะให้ดูว่าคิดเองได้เท่าไหร่นะครับ นะ ตังทำไปแบบสดๆเลย ถ้าทำทำเท่าจะตังทำได้ มีมีมีกล้องด้วยนะ ดูดูกล้องตรงนี้นะครับ ถามว่ากล้องจะช่วยอะไรได้บ้าง ตอนนี้ปิดแล้วใช่ไหมสัญญาณกล้องปิดใช่ไหมไม่ขึ้นใช่ไหมขึ้นไหม เออโอเคโอเค อันนี้ดูนะกล้องจะช่วยตาลได้ไหมนะครับ แล้วความเข้าใจซ้ายขวามีเท่าไหร่ เอาเลยลุยเลยตาล เราดูพร้อมกันนะครับผม เป็นเป็นเทปแรกของน้องนะครับ เพื่อถ่ายเพื่อความที่ว่าดูทักษะเพิ่มเติมความเข้าใจเป็นยังไงบ้างนะครับ เทปนี้ไม่ซีนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ อยากให้ดูความเข้าใจว่าหลังจากที่เรียนรู้ไปแล้ว ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมผมไม่ได้บอกไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่าอยากให้เข้าใจตรงนี้ว่าเวลาเรียนไปแล้ว จากที่กว้างมาแล้วในที่แคบคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมดูพร้อมกันทั่วประเทศครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ดูนะครับ ดูซ้ายดูขวานะครับ ผมบอกแค่ได้เท่านี้นะครับ ที่เหลือน้องจะคิด กำลังพยายามอยู่ครับตอนนี้ เป็นไงตาล เป็นเป็นไง <laughs> เออลองแก้ไขต่อไปนะครับตาลเอ้ยตังนะครับ น้องสตังของเรานะครับ เดี๋ยวเบรกก่อนนะตังนะใกล้จะหมดโอกาสแล้วนะ เพราะว่าตูด ตังหันหันออกมาตรงนี้ เป็นยังไง ระยะเป็นไง ระยะเหลือตรงนี้เยอะมากนะ
ต้องเดินหน้า
ต้อง ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังต้องฝืนได้อยู่ยังฝืนได้อยู่ แต่พวงมาลัยเรายังไม่เคยบอกยังว่าใช้ใช้ถ้าขี้ที่แคบต้องใช้ยังไง หมุนฝั่งไหน no ฝั่งที่ไม่เห็นตัวเองยังจะหมุนไปทางที่ไม่เห็นเหรอ
ฟังค่ะ
เนี่ยเออเนี่ยฝั่งนี้มันเห็นใช่ไหมหมุนหมุนมาฝั่งที่เห็นครับ ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าจะได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ พยายามต่อไปพยายามต่อไปตาลไอ้ตัง เดี๋ยวลองลองดูก่อนอีกนิดนึง เบาไว้นะ ถ้าตีดยาวให้หยุดนะตัง ดูว่ามันติดอะไรนะครับเดี๋ยวจะให้เห็นสองมุมนะครับหนึ่งมุมคนขับ นะครับว่าเขาเห็นอะไรบ้างนะสองมุมตูดรถ ในในความเป็นจริงตาลว่าจะชนแล้วถูกไหมแต่ว่าในในในภาพที่เห็นนะครับตอนนี้ เหลือเยอะนะครับเหลือเยอะอยู่นะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร <laughs> พูดถูกนะ ตาลตัดสินใจเดินหน้านะเพราะว่าไม่เอาถอยหลังแล้วใช่ไหมอ่าโอเคเปลี่ยนเกียร์ครับเปลี่ยนเกียร์ พอเราเปลี่ยนเกียร์เสร็จระบบกล้องตัดไปนะครับพวงมาลัยต้องคืนด้วยนะตาล แล้วเดินหน้าแก้ดูสิ ดูนะครับดูให้ดูแบบสดๆนะครับผม ดูว่าสถิตินะครับ ตอนนี้อย่าอย่าเพิ่งไปดูไปด่านะครับผมผมอยากให้เห็นภาพว่าเรียนไปแล้วได้ยังไงบ้างนะครับ นะ ยังไม่มียังไม่มีผลการประเมินอะไรมากมายแต่อยากให้เห็นภาพจริงว่านะครับน้องเขาทำอะไรได้บ้างแต่ละคนที่ไปเรียนขับรถมานะครับทำอะไรได้บ้างมีความเข้าใจถึงไหนออกจากครูไปแล้วจะขับได้ไหมนี่คือผมเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาสารคามนะครับผม ผมให้ดูภาพรวมนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบใจฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปดีๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ หากสนใจเรียนนะครับโทรมาที่ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับผม ตามเป็นไง มีความใกล้จะเป็นไปได้ไหม ใกล้แล้วนะครับแต่ทีนี้ดูความนิ่งนะครับดูความนิ่งของพวงมาลัยนะครับ ดูภาพรวมนะตาลกล้องไม่ได้ช่วยส่วนมากนะ จะรอดไม่รอดอยู่ที่กระจกซ้ายกระจกขวานะครับ ดูนะครับผม นี่คือการไปหมุนพวงมาลัยเล่นนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้รถเพี้ยนนะครับเห็นไหมครับ หนักเลยนะครับทีนี้ไม่เข้าใจซ้ายขวานะครับผม เห็นไหมครับการเล่นพวงมาลัยมากในที่แคบ แล้วท่านก็จะถอยไม่ได้นะครับ เป็นรอบที่สองของน้องนะครับเดี๋ยวดูนะครับให้ฝืนไปก่อนนะครับผมโอเคพอครับตาล <laughs> แม้รอบที่สองนะครับ นะเป็นเป็นผลอันสรุปว่ายังไม่ได้ ขอดูรอบที่สามนะรอบที่สามรอบนี้ดีกว่ารอบแรกหน่อยคือได้มาครึ่งหนึ่งแต่มาเล่นเยอะไปหน่อยตรงเนี้ยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันหน่อยนะครับ อะไร
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไปต่อตาล โอเคครับดูกันต่อไปนะครับผม รอบรอบที่สองยังไม่ได้ครับขอขอสู้ต่อไปครับน้องบอกนะครับ กดติดตามไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปการอัปเดตของครูต้านะครับ นานๆทีผมจะได้อัปเดตนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยนะครับช่วงนี้ไม่มีโอกาสได้ได้ได้ตัดต่อได้อะไรนะครับเหนื่อยเลยนะครับ เดินทางบ่อยด้วยอะไรด้วยงานเยอะนะครับ ช่วงนี้ งานสอนก็มีไม่ไม่เยอะมาก แต่ว่าก็เหนื่อยครับ ช่วงนี้เอาเฉพาะคนจริงจังนะครับ คนอยากเรียนจริงๆนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้ครับผม ตั้งหน้าตรงไว้ เดินมาอีก เดินมาอีก โอเคครับ สู้ต่อไป มาดูรอบที่สามนะครับ ต่าง เอาเลย เข้าเกียร์ให้ถูกนะครับ อย่าลืมห้ามเร่งคันเร่งนะครับ ผมย้ำนิดนึงมือใหม่หัดขับ เวลาไปหัดที่ไหน อย่าเร่งคันเร่ง ตาลเอาฝั่งนี้เป็นหลักก่อนนะ เอาฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้แล้วก็อย่าให้ฝั่งนี้แคบเกิน แล้วฝั่งนู้นจะดีเอง ดูซ้ายดูขวานะครับ ดูพวงมาลัยที่หมุนด้วยนะ ถ้าเยอะตังก็ต้องรู้จักคืนด้วย ที่ผมพูดดังนะครับ เพราะอาจจะน้องอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ก็ต้องขออภัยคนที่ไม่ชอบเสียงดังนะครับ แต่ว่าพูดไปก็ไม่ได้ยินนะครับ ผมก็พูดไปงั้นแหละนะครับ ผมอย่าว่ากันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผม ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ น้องสตางค์ของเรา ดูมุมด้านใดด้านหนึ่งต้องไม่แคบเกินไปเด้อ ค่อยๆไปเรื่อยๆตัง การแก้นะครับ อย่าหมุนพวงมาลัยเยอะนะครับ ใช้แล้วคืน ให้ตูดเข้าไปข้างในก่อนตัง ค่อยๆแต่งไปนะครับ มือใหม่นะครับ เกือบดีแล้วครับ ดูไปต่อนะครับผม ผมให้ดูแค่สิบนาทีนะครับ ที่เหลือผมจะสอนแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายทำให้ดูทุกฉากทุกตอนนะครับ เกือบเกือบดีแล้วครับผม ตัง อ่า มุมนี้ต้องไม่แคบเกินไปนะตัง เนี่ย ตรงเนี้ยต้องไม่แคบเกินไปแก้ให้มันกว้างขึ้นมา โอเค คืนพวงมาลัยตรงนะครับ หยุดก่อน โอเคตาลค่อยๆไปได้ ปล่อยเบรกให้น้อยที่สุดนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ เกือบไม่รอด ดูครับ ดูครับ รอบนี้นะครับ ลุ้นไปทั่วประเทศ ว่าน้องจะโอเคเข้าใจหรือยังนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าย้ำเลยว่าต่อให้เข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ยังต้องสอนอีก เพื่อให้ภาพที่ดีกว่านี้นะครับ น้องใช้เวลาไปเป็นสิบนาทีนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเพราะว่ายังมือใหม่อยู่นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับผม รอดไปครับ รอดไปแล้วนะครับผม นะ เห็นไหมครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับผม ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม สู้ๆนะครับ อย่าลืมกดกำลังใจนะครับ คนละหนึ่งไลค์นะ ใครไม่กดโป้งขอให้ ขอให้อะไรดี <laughs> คิดเอาเอง <laughs> เกือบไม่รอดนะครับ เกือบไม่รอด ก็เห็นตามที่ภาพนะครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านได้ฝึกเยอะๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาฝึกใหม่นะครับ จะได้มีความมั่นใจและเป็นไปได้ดีนะครับผม ไปต่อตาล สู้ต่อ ต่อไปครับผม ผมให้ให้ดูแค่สิบนาทีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกฉากทุกตอนนะ ใครที่สนใจอยากเรียนก็มาครับ เห็นไหมครับ ต้องยิ้มสู้ครับ น้องเขายังยิ้มสู้เลยนะครับ ไม่อยากพลาดก็กดติดตามไว้นะครับผม สอนจริงนะครับ แบบเรียลลิตี้นะครับ ตัวต่อตัวสดๆนะครับ เข้าใจไม่เข้าใจนี่คือเป็นภาพตัวตัดสิน ว่าทำได้แค่ไหน เอาไปปรับใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ